สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า สหรัฐมองศึกพม่า มีเข้าข่ายก่อการร้าย เมื่อ 13 ธันวาคม สำนักข่าวอิราวดีของเมียนมารายงานว่า ดัชนีข้อมูลสถิติประจำปี 2565 ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐที่ถูกเผยแพร่เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาได้มองว่าปฏิบัติการบางครั้งของกองกำลังติดอาวุธประชาชนหรือ PDF ในเมียนมารวมถึงปฏิบัติการของกองกำลังปลดปล่อยกะเหรี่ยงหรือ KNLA และกองกำลังติดอาวุธรัฐชีนทางตะวันตกของประเทศเข้าข่ายการก่อการร้ายซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 2,130 คนทั้งนี้สื่อท้องถิ่นของเมียนมาระบุต่อไปอีกว่ารายงานของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐการโจมตีที่เข้าข่ายการก่อการร้ายในเมียนมาเกิดขึ้นทั้งหมด 391 ครั้งตลอดปี 2565 ในจำนวนนี้กว่าครึ่งหนึ่งเป็นฝีมือของกองกำลังติดอาวุธประชาชนหรือ PDF กองกำลังของเครือข่ายการเมืองที่ต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาส่วนฝีมือของกลุ่มกะเหรี่ยงและกลุ่มชีนที่เข้าข่ายการก่อการร้ายประมาณ 7% จากยอดรวม 391 ครั้ง ความคืบหน้าล่าสุด พันธมิตรกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ยืนยันความตั้งใจมุ่งยุติระบอบเผด็จการภายในประเทศ รอยเตอร์รายงานกลุ่มพันธมิตรของกลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ในพม่าได้กล่าวยืนยันอีกครั้งในวันนี้ว่ามุ่งมั่นที่จะเอาชนะเผด็จการของประเทศ ความคิดเห็นที่เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากทหารที่ปกครองประเทศกล่าวว่าได้จัดการเจรจากับกลุ่มกบฏโดยมีจีนเป็นสื่อกลาง การต่อสู้ในพม่าทวีความรุนแรงขึ้นในช่วง 6 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยพันธมิตร3ภราดรภาพได้เปิดฉากโจมตีประสานงานต่อเป้าหมายทางการทหารใกล้ชายแดนทางตอนเหนือติดกับจีน การโจมตีดังกล่าวนั้นกระตุ้นให้กลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนประชาธิปไตยอื่นๆดำเนินการเช่นเดียวกันในพื้นที่ต่างๆที่กลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับรัฐบาลทหารนับตั้งแต่รัฐประหารปี 2564 มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ แต่การบรรลุเป้าหมายอย่างสมบูรณ์นั้นต้องใช้เวลาและพยายามอย่างต่อเนื่อง พันธมิตร3ภราดรภาพโพสต์ข้อความผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ X โดยไม่ได้เอ่ยถึงการเจรจา ความทุ่มเทของเรานั้นยังคงแข็งแกร่งเพื่อประชากรพม่าทั้งหมด กองทัพกล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ 11 ว่าได้พบกับกลุ่มติดอาวุธและฝ่ายต่างๆในความขัดแย้งและจะมีการเจรจาอีกรอบหนึ่งภายในสิ้นเดือนนี้แต่ไม่มีการระบุรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม ทั้ง3กลุ่มในกลุ่มพันธมิตรไม่ได้ตอบสนองต่อคำร้องขอความเห็นจากรอยเตอร์ แต่กระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่ารู้สึกยินดีที่ได้เห็นฝ่ายต่างๆในความขัดแย้งในพม่านั้นจัดการเจรจาสันติภาพและยินดีที่จะให้การสนับสนุนการสู้รบที่ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณรัฐฉานตอนเหนือ ก่อให้เกิดความวิตกกังวลในจีนที่มีผู้พลัดถิ่นประมาณ 300,000 คนนับตั้งแต่กลุ่มกบฏเริ่มโจมตีในวันที่ 27 ตุลาคมตามการระบุของสหประชาชาติที่ยังกล่าวว่ามีผู้คนมากกว่า 2 ล้านคนถูกบังคับให้ต้องอพยพออกจากบ้านของตนเองนับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารความคืบหน้า UN เผยพม่าเป็นแหล่งฝิ่นรายใหญ่ที่สุดของโลก สื่อนอกรายงานว่า UN เผยพม่าเป็นแหล่งฝิ่นรายใหญ่สุดของโลกเนื่องจากมีความไม่มั่นคงในประเทศและการเพาะปลูกในอัฟกานิสถานที่ลดลง การเพาะปลูกฝิ่นในอัฟกานิสถานลดลงถึง 95% หลังจากการห้ามยาเสพติดโดยกลุ่มตาลิบันในปี 2022 ส่งผลให้อุปทานทั่วโลกเปลี่ยนไปอย่างพม่าซึ่งความไม่มั่นคงทางการเมืองสังคมและเศรษฐกิจเกิดจากการรัฐประหารในปี 2021 ผลักดันให้หลายคนหันมาทำไร่ฝิ่น ตอนนี้เกษตรกรพม่ามีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 75% จากการปลูกฝิ่นเนื่องจากราคาเฉลี่ยของฝิ่นอยู่ที่ ประมาณ 355 ดอลลาร์ต่อกิโลกรัมและพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้น 18% เมื่อเทียบเป็นรายปีจาก 40,100 เป็น 47,000 เฮกตาร์ช่วยเพิ่มศักยภาพผลผลิตให้กับฝิ่นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2001 ผู้แทนระดับภูมิภาค เจรามี ดักลาสของ UN กล่าวว่า ความหยุดชะงักทางเศรษฐกิจความมั่นคงและธรรมาภิบาลที่เกิดขึ้นภายหลังการยึดอำนาจของทหารในเดือนกุมภาพันธ์ 2021 ยังคงผลักดันเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลให้หันมาสนใจฝิ่นเพื่อหาเลี้ยงชีพและพื้นที่ปลูกฝิ่นขยายตัวมากที่สุด ในพื้นที่ชายแดนของพม่าอยู่ที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานรองลงมาคือรัฐชินและคชิน เนื่องจากผลผลิตเพิ่มขึ้น 16% เป็น 22.9 กิโลกรัมต่อเฮกตาร์ เนื่องจากแนวทางปฏิบัติทางการเกษตรที่ซับซ้อนมากขึ้น และการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ระหว่างทหารเมียนมาและกลุ่มติดอาวุธ ชนกลุ่มน้อย มีแนวโน้มที่จะเร่งการขยายตัวของการปลูกฝิ่น ความคืบหน้าล่าสุด เศรษฐกิจพม่าส่อทรุดหนัก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพม่าบุกไทย รณรงค์ลูกจ้างข้ามชาติในไทย ส่งเงินกลับ 25% หลายฝ่ายรุมวิจารณ์ไม่ช่วยเหลือแล้ว อย่างรีดไถถึงขนาดสอนวิธีโอนเงิน สำนักข่าวชาญรายงานเมื่อ 10 ธันวาคม 2566 ว่า จากกรณีที่นายอูมินน่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของพม่า และคณะได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยและได้พบปะกับหลายกลุ่มที่ให้ความคุ้มครองแรงงานข้ามชาติจากพม่าในไทย รวมถึงเยี่ยมแรงงานจากพม่าเมื่อ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาในระหว่างพบปะหารือกัน ทางนายอูมินน่องได้กล่าวเรียกร้องให้แรงงานข้ามชาติจากพม่าส่งเงินกลับประเทศ 25% ของเงินเดือน ขณะที่เรื่องนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของกลุ่มแรงงานข้ามชาติในไทย โดยรายงานมองว่า รัฐบาลพม่าภายใต้ทหารไม่เพียงแต่บริหารเศรษฐกิจได้ย่ำแย่หลังจากยึดอำนาจจนทำให้คนในประเทศลำบากเดือดร้อนแล้ว ยังกำลังรีดไถทำให้แรงงานนอกประเทศได้รับความเดือดร้อนอีกด้วย นักเคลื่อนไหวรายหนึ่งที่ทำงานให้กับกลุ่มคุ้มครองแรงงานข้ามชาติกล่าวว่า นโยบายให้แรงงานข้ามชาติส่งเงินกลับประเทศ 25% นั้น เป็นนโยบายที่ทำร้ายแรงงาน เนื่องจากแรงงานข้ามชาติมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายค่าบัตรเอกสาร ค่ากินค่าอยู่ แม้แต่น้ำดื่มยังต้องซื้อกิน นอกจากทางการพม่าจะไม่ดูแลคนในประเทศให้ดีแล้ว อย่ามาเรียกเก็บเงินจากแรงงานที่อยู่ในต่างประเทศ พวกเขาไม่เห็นใจว่าแรงงานเหน็ดเหนื่อยหรือลำบากแค่ไหนในประเทศอื่น โดยไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆเราจึงไม่เห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าว เขากล่าว นายอูโมโจ นักเคลื่อนไหวจากกลุ่มคุ้มครองแรงงานอีกรายหนึ่งยังเปิดเผยอีกว่า ก่อนหน้านี้ทางการพม่าเผยแพร่คำประกาศข่มขู่ให้แรงงานต้องส่งเงินกลับประเทศ ซึ่งเผยแพร่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ และตอนนี้ใช้ข้ออ้างว่ามาเยี่ยมเยียนแรงงานข้ามชาติ แต่ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อมาเกลี้ยกล่อมให้แรงงานส่งเงินกลับบ้าน เพราะพบว่าระหว่างลงพื้นที่เยี่ยมแรงงานยังสอนวิธีการโอนเงินให้กับแรงงานด้วย